ตอนที่สิบห้า ฝ่าเท้าใหญ่ก้าวหนักอย่างว่องไวออกจากห้องนอน ทันทีที่ได้รับรายงานจากลูกน้อง ว่าขณะนี้เจสันมารอเขาอยู่หน้าบ้าน ม่านตาสีเร่าร้อนแรงขึ้น ในดวงตาคล้ายกับมีไฟลูกเล็กๆสุมรวมกันอยู่ ยิ่งเขาตื่นมาแล้วไม่พบร่างบัวบูชา ยิ่งทำให้เดือดดาลหนักขึ้นไปอีก รีบตรงดิ่งมายังหน้าบ้านด้วยอารมณ์หัวเสีย พอได้เห็นภาพบาดตาสะเทือนใจเข้าไป หัวใจยิ่งเพิ่มโทสะยิ่งยวด ทันทีที่รัศมีสายตาเห็นร่างสูงของมาโค เดินเข้ามาบริเวณหน้าบ้าน พรวดีก็รีบเข้าไปหาร่างของลูกชุบ แล้วออกอาการห้ามปราม ไม่ให้คนทั้งคู่ถูกเนื้อต้องตัวกันทันที ลูกชุบปล่อยมีพี่เจสันเถอะ เดี๋ยวพี่มาโคเห็นเข้าจะเดือดร้อนกันหมด พรวดีทำท่าแรงแขนบางของลูกชุบให้ออกห่างจากรั้วบ้าน เพราะรู้ดีว่าในขณะนี้มาโคกำลังเดินมาถึง ที่สำคัญกำลังมองมายังประตูรั้วที่เจสันและบัวบูชา แสดงความห่วงใยต่อกัน ขอฉันคุยกับเจสันก่อนเถอะค่ะคุณคุกกี้ บัวบูชาขอร้อง หารู้ไม่ยามนี้มาโคกำลังจ้องหล่อน ด้วยอารมณ์เดือดดาล อยากกระโจนเข้าไปลากบัวบูชาให้ออกห่างจากรั้ว พี่เจสันกลับไปก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวพี่มาโคมาจะไม่พอใจเอา พรวดีส่งเสียงห้ามกึ่นอ้อนวอน ให้คู่อริมาโคกลับไป ทั้งๆที่ความจริงลึกลงไปในใจหล่อน ไม่ได้หวังดีกับคนทั้งคู่สักนิด ท่าทางการพยายามห้ามบัวบูชา และเจสันให้ออกห่างจากกันอยู่ในสายตามาโคตลอด แน่นอนเขากำลังคิดว่าบัวบูชาอยากหนีจากเขาไปอยู่กับเจสันมาก แม้กระทั่งน้องสาวของเขาพยายามดึงร่างเล็กของบัวบูชาออก แต่หล่อนไม่ยอมผลักออกห่างจากประตูรั้วที่เจสันยืนอยู่ ลูกชุบ เสียงดังก้องราวฟ้าผ่าลงกลางกระหม่อมหญิงสาว บัวบูชารีบปล่อยมือเจสันอัตโนมัติ หันมองต้นเสียงที่เดินเข้ามาหาหล่อน สีหน้าทะมึงตึง ฝ่ามือของเขากระชากร่างบางออกจากประตูรั้วอย่างแรง จนเศษถลาล้มลง สะโพกกระแทกพื้นอย่างจัง โอ๊ย หล่อนครางด้วยความเจ็บ พรวดีแซงเข้าไปช่วย ประคองบัวบูชาขึ้นจากพื้น แสดงความห่วงใยอย่างเต็มที่ ทั้งๆที่หล่อนเป็นคนให้บริการไปตามผู้เป็นพี่ชายมา ลูกชุบเจ็บมากไหม เป็นอะไรหรือเปล่า ผมห่วงคุณนะ เจสันตกใจเมื่อเห็นหล่อนล้มไปกับพื้น มาโคจ้องเจสันเขม็ง ไม่พอใจที่มาห่วงผู้หญิงของเขา นายไม่ต้องห่วงผู้หญิงของฉัน ลูกชุบไม่ใช่ผู้หญิงของนาย นายเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่ามาโค นายแค่บังคับให้ลูกชุบมาอยู่กับนาย แต่นายไม่มีสิทธิ์แอบอ้างความเป็นเจ้าของ อย่างหัวขโมยชอบขโมยของชาวบ้าน ลูกชุบเป็นผู้หญิงของฉัน ย้ำอีกครั้งด้วยแววตาเดือดดาล เสียงของเขาเข้มขึ้น ยืนยันสิ่งที่พูด ตราบใดที่ลูกชุบอยู่ในบ้านฉัน ฉันก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของในตัวเธอ เข้าใจไหมเจสัน นายมันก็แค่ผู้ชายขี้ขโมย ชอบขโมยของของคนอื่น ฉันเพิ่งรู้ว่าแค่ผู้หญิงคนเดียว มาโคผู้ยิ่งใหญ่ยังต้องแย่งฉันเลย ไม่มีปัญญาหาเอง ฉันไม่เคยแย่งของใคร เขากัดฟันกอด กรามขึ้นเป็นสันนูน ลูกชุบเต็มใจที่จะอยู่กับฉันมากกว่านาย เพราะฉันเป็นเจ้าของเธอ ถ้านายไม่เชื่อลองถามเธอดูสิ มาโคย้ำอีกรอบ หันไปจ้องบัวบูชาเขม็ง มือของเขาจับไหล่บัวบูชาอยู่ ออกแรงกดหนักกว่าเดิม เพื่อออกคำสั่งให้บัวบูชาช่วยยืนยันสิ่งที่เขาพูด บัวบูชาอึดอัดพูดอะไรไม่ออก มองหน้ามาโคกับเจสันสลับไปมาลำบากใจที่จะเอ่ย ว่าเต็มใจที่จะอยู่กับมาโค ลูกชุบ ลูกชุบไม่ได้เต็มใจอยู่กับมาโคใช่ไหม คุณอยากกลับบ้านกับผมใช่ไหม เจสันถามเพื่อขอคำตอบหญิงสาว บัวบูชาพยักหน้าทันทีทันใด อยากกลับไปอยู่กับเจสันใจจะขาด ริมฝีปากเล็กอาจะตอบรับสิ่งที่เจสันพูด หากแต่มาโคกดฝ่ามือแรงจับหัวไหล่บัวบูชาหนักขึ้น หญิงสาวใบหน้าเยเก แถมเขายังโน้มริมฝีปากมากระซิบข้างหู ถ้าเธอตอบรับสิ่งที่เจสันพูด ฉันจะยิงมันทิ้งให้ตายเหมือนหมาข้างถนนเลยคอยดู คำข่มขู่ที่ได้ยินกันสองคน ทำเอาหญิงสาวกลัวว่าเจสันจะได้รับอันตราย บัวบูชาสบสายตาเจสัน ที่ยืนอยู่นอกรั้วบ้านด้วยความห่วง ไม่กล้าตอบรับคำที่เขาถาม ลูกชุบบอกมาโคไปสิ ว่าไม่ใช่ผู้หญิงของเขา ลูกชุบไม่เต็มใจอยู่กับมาโคเลย เสียงเจสันย้ำให้บัวบูชาบอกความจริงกับมาโคไป เพื่อให้ชายหนุ่มรู้ว่าเขาไม่ใช่เจ้าของหล่อน บอกไปเลยลูกชุบว่ามาโคไม่ใช่เจ้าของลูกชุบ เขาไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวลูกชุบทั้งนั้น บัวบูชาน้ำตาปลอย พูดอะไรไม่ออกสักคำ ความจริงอยากจะยืนยันสิ่งที่เจสันพูด ว่าหล่อนคิดเหมือนชายหนุ่มทุกถ้อยคำ แต่ผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างหล่อนตอนนี้ ตวัดสายตามองด้วยแววตาข่มขู่คุกคาม หากหล่อนพูดตามที่เจสันบอก มีหวันเพื่อนที่ดีที่สุดเช่นเขา ต้องเดือดร้อนแน่ เจสันคะ เจสัน คุณกลับไปเถอะ ลูกชุบเต็มใจที่จะอยู่กับมาโค หล่อนต้องกลั้นเสียงสะอื้นยามเห็นแววตาเจ็บร้าวเจสัน เขาส่ายหน้าไปมาเหมือนไม่อยากเชื่อสิ่งที่หล่อนพูด ขณะที่มาโคคลี่ยิ้มเล็กน้อย มุมปากของเขายกสูง มือหนาโอบกอดบัวบูชา รั้งเข้าหาเรือนกายแกร่ง แนบแน่นประกาศความเป็นเจ้าของ ต่อหน้าอริหมายเลขหนึ่ง ได้ยินเต็มสองหูหรือยังเจสัน ว่าลูกชุบเต็มใจอยู่กับฉัน พูดจบปากเรียวฉกจูบ ลงบนแก้มนวลเนียนของบัวบูชา แล้วยักคิ้วข้างหนึ่งยั่วโมโห เจสันกัดฟันกอด ฝ่ามือเขากำซี่ประตูรั้วแน่น กลับไปเถอะค่ะเจสัน หล่อนเอ่ยปากไล่ชายหนุ่มเพราะความเป็นห่วงชายหนุ่ม หล่อนไม่อยากให้เขาเดือดร้อน น้ำตาหยดหนึ่งร่วงเผาะทำเอาเจสันยิ่งทวีความห่วงมากขึ้น พรวดียืนดูเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยแววตาร้าย หล่อนจิกสายตาสีเข้มมองบัวบูชา ราวกับเป็นกิ้งกือไส้เดือนที่อยากจะบดขยี้ให้แหลกสลายไปเสียเดี๋ยวนี้ มุมปากสีสดเบ้ปากหมั่นไส้ที่เห็นผู้ชายแย่งกันเป็นเจ้าของบัวบูชา หล่อนเดินเข้าใกล้ประตูรั้วแซงเจรจากับเจสันให้กลับไปก่อน ทั้งที่ความจริงหล่อนไม่เคยหวังดีกับใครสักคน พี่เจสันกลับไปก่อนเถอะค่ะ คุกกี้ไม่อยากให้พี่เจสันกับพี่มาโคมีเรื่องกัน คุกกี้เข้าใจนะคะ ว่าพี่เจสันกับลูกชุบเป็นห่วงกันขนาดไหน คนรักกันก็ต้องห่วงกันเป็นธรรมดา หล่อนพูดเสียงดังฟังชัด เพื่อให้มาโคเข้าใจว่าบัวบูชามีใจให้กับเจสัน และคนทั้งคู่รักกัน อดทนหน่อยนะคะพี่เจสัน นอนคนเดียวอาจจะเหงาบ้าง แต่คุกกี้จะช่วยพูดกับพี่มาโคให้ปล่อยลูกชุบกลับบ้านไปอยู่กับพี่เจสันเร็วๆนะคะ ย้ำอีกรอบด้วยคำพูดกำกวม เพื่อให้มาโคเข้าใจผิดขึ้นไปอีก แล้วมันก็ได้ผล เมื่อใบหน้ามาโคซับสีเลือดโกรธจัด ยิ่งได้ยินคำว่านอนคนเดียว ทำให้เขาเข้าใจผิดคิดว่า คนทั้งคู่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว กลับบ้านไปเถอะค่ะเจสัน ลูกชุบอยู่ที่นี่ได้จริงๆ ไม่ต้องห่วงลูกชุบนะคะ บัวบูชารีบบอกชายหนุ่มที่ยืนสีหน้าโศกเศร้า หล่อนไม่อยากให้ชายหนุ่มเดือดร้อนเพราะหล่อนเป็นต้นเหตุ แต่ผมเป็นห่วงคุณ เจสันพูดด้วยน้ำเสียงเจือไปด้วยความห่วงใย มาโครู้สึกสะอิดสะเอียนทนไม่ไหว ตะคอกเดือดดาล ไม่ต้องห่วงนักหนาหรอกนา ฉันดูแลผู้หญิงของฉันได้ อีกอย่าง ลูกชุบก็บอกนายแล้วไง ว่าเธอเต็มใจที่จะอยู่กับฉัน จริงไหมจ๊ะทูลหัว เขาหันไปถามบัวบูชาที่ยืนนิ่งไม่กล้าตอบอะไร จนมาโคจ้องแววตากลมโตออกคำสั่ง บัวบูชาจึงพยักน้อยๆจำใจตอบรับ ฉันต้องพาทูลหัวของฉันเข้าบ้านแล้วล่ะ ถ้านายอยากจะยืนอยู่ตรงหน้าบ้านก็เชิญ แต่ถ้านายล้ำเขตเข้ามาในบ้านฉันเมื่อไหร่ ฉันยิงนายทิ้งแน่ พูดจบเขาก็กระชากร่างบานถูรูถูกกลางหญิงสาว เข้าไปในตัวบ้าน บัวบูชาหันมองเจสันไปตลอดทางที่ถูกลาก พรวดีเบ้ปากหมั่นไส้ ภาพคนทั้งคู่ที่ลากกันเข้าไปในบ้าน ดวงตาสีเข้มตวัดมองประตูรั้วที่เจสันยืนเกาะอยู่ คุกกี้หวังว่าพี่เจสันคงมีปัญญาพาลูกชุบออกไปจากที่นี่นะคะ เพราะคุกกี้ก็ไม่เต็มใจอยู่บ้านเดียวกับลูกชุบเหมือนกัน พูดจบหล่อนก็รีบสาวเท้าเดินเข้าไปในบ้านหลังงาม ทิ้งไว้เพียงเจสัน ที่ยังทอดสายตามองรอบอาณาเขตบริเวณคฤหาสน์ สถานที่ที่เขาไม่เคยมาเหยียบย่ำ นับตั้งแต่ผู้หญิงคนหนึ่งจากไป นึกห่วงบัวบูชาจับใจ เขาหวังเพียงว่าอดีตคงไม่ย้อนกลับมาซ้ำรอย จนต้องเสียบัวบูชาอีกคน ทันทีที่ถึงกลางห้องรับแขกของตัวบ้าน เหล่าบรรดาบริการรวมถึงคนใช้ ก็รีบออกไปจากห้องทันทีเมื่อมาโคมาถึง พอรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่เห็นสีหน้าประมุขของบ้าน ใบหน้าทะมึงตึงโกรธจัด บอกฉันสิลูกชุบ ว่าเธอเป็นห่วงไอ้เจสันมันมากนักหรือไง ฝ่ามือใหญ่ที่รั้งร่างเล็กของหล่อนมาตลอดทาง เหวี่ยงบัวบูชาล้มขมำไปกับพื้น ห่วงสิ เจสันเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตที่ฉันเคยเจอ หล่อนตอบความจริง เจสันเป็นเพื่อนที่คอยดูแลและช่วยเหลือหล่อน แต่บัวบูชาไม่รู้เลย ว่าคำชื่นชมเจสันอย่างบริสุทธิ์ใจ เพิ่มโทสะให้กับเจ้าของดวงตาสีเหล้า ผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตเหรอ เสียงแหบต่ำลึกถาม เขากระชากร่างบางให้ลุกขึ้นจากพื้น บัวบูชารู้สึกมึนงงกับท่าทางมาโค ที่กระฟัดกระเฟียด จนหล่อนไม่รู้ว่าพูดอะไรผิด ใช่ค่ะ เจสันเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตฉัน ย้ำอีกรอบไม่รู้ตัวเลยว่า ยิ่งพูดชื่นชมชายอื่น ยิ่งทำให้มาโคเดือดดาล เขาเหวี่ยงร่างเล็กลงบนโซฟาตัวยาวใจกลางห้อง ที่ตอนนี้มันราวกับลานประหารของคนขี้หวง จะทำอะไรน่ะ หล่อนหวีดร้อง ร่างเล็กล้มบนโซฟาตัวยาว ร่างของหล่อนเด้งขึ้นจากโซฟาอัตโนมัติ ไม่เห็นมาโคปลดกระดุมกางเกง จะไปไหนทูลหัว น้ำเสียงกระชาก ดึงมือน้อยไว้ไม่ให้หล่อนขยับกาย มืออีกข้าง ดึงเสื้อยืดออกทางศีรษะรวดเร็ว คุณมันบ้าไปแล้วมาโค เสียงสั่นด่าทอ ขณะถูกเรือนร่างใหญ่ทับทับให้นอนนิ่ง แม้หล่อนจะดิ้นขุกขัก ร่างบิดไปมาไม่ยอมแพ้ ดวงตาคู่งามสั่นระริกตระหนก เวลาเขาเข้ามาใกล้ มาโคกวาดมองเรือนร่างงาม ที่ครั้งหนึ่งที่เขาได้เคยได้ครอบครอง ด้วยความหลงใหลเสน่หา ผิวกายผุดผาดแดงชมพูอ่อนไปทั่วร่าง เขาอยากจะเรียรมไปทุกส่วนสัตว์ เพื่อตีตาจองเนื้อกายสาว ฉันจะทำให้เธอลืมผู้ชายแสนดีของเธอเอง ออกไป มือเล็กพยายามแผก แผงอกแก่งที่เคลื่อนทับ ลงบนร่างของหล่อน แต่ยิ่งต่อต้านก็เหมือนเติมน้ำมันลงบนไฟสวาทที่ยามนี้มันลุกโชติช่วง พร้อมแผดเผาทุกอย่าง ไม่ต้องไล่ฉันหรอก ฉันออกไปแน่ แต่หลังจากนี้นะ สิ้นสุดประโยค เรียวปากแก่งก็แนบแน่นกับเรียวปากเล็ก ที่พยายามร้องอุทธรณ์แต่เสียงร้องก็ดังอึกอักอยู่ในลำคอเพียงเท่านั้น ความโกรธหึงหวงคนร่างเล็ก ส่งผลให้รสจูบของมาโค เต็มไปด้วยความเร่าร้อนรุนแรง สร้างความเจ็บจนหญิงสาวระบมไปทั่วริมฝีปาก ยามซี่ฟันคมแทะเล็มกลีบปากของหล่อน บัวบูชาแข็งขืนร่างกาย มือน้อยปัดป้องคนร่างใหญ่ที่แสนเอาแต่ใจ หล่อนไม่ตอบรับรสจูบอันเชี่ยวชาญชำนาญของเขา บอกตัวเองว่าอย่ายอมรับสัมผัสจากผู้ชาย ที่ไม่มีแม้แต่ความสงสารให้หล่อน เขาไม่เคยรักหรือห่วงหล่อนสักนิด ทุกอย่างที่ทำเป็นเพียงความต้องการทางอารมณ์เท่านั้น ปล่อยฉันเถอะ มาโค คุณทำเกินไปแล้ว หล่อนร้องประท้วง ยามเขาละรอยจูบจากริมฝีปากอวบอิ่ม ไล่ไปตามลำคอระหง ระแวะทักทายติ่งหู หยอกเรียวลิ้นแต้มปลายติ่งหูจนหญิงสาวสะท้านวาบไปทั่วร่าง รู้สึกถึงความปั่นป่วนภายในท้องน้อย แม้จะเอ่ยปากร้องห้าม ไม่ต้องการบทพิศวาสที่เกิดขึ้น จากกามารมณ์ แต่เสียงหล่อนก็ระโหยโรยแรงสิ้นดี เรียวลิ้นร้อน ตีตาทั่วทุกอนูผิวกายของหล่อน ฝ่ามือใหญ่ถอดเสื้อคลุมของหล่อนออกจากเรือนร่างงาม ถลกชุดของหล่อนขึ้นไปกองอยู่บริเวณหน้าอก รวมถึงปลดตะขอบาเซีย เพื่อปลดปล่อยเนื้ออวบยุนอวบอัดออกให้เป็นอิสระ ให้เขาสัมผัสได้อย่างถนัดถนี ร่างสาวอ่อนประสบการณ์รู้สึกสั่นทั่วทั้งร่าง ท้องน้อยขมวดเป็นเกลียวแน่น ท้องไส้ปั่นป่วน ทั้งยังรู้สึกร้อนหนาวเหมือนจะจับไข้ หล่อนมึนงงกับร่างกายตัวเอง ไม่รู้จะทำเช่นไรดี พอ พอเถอะ เสียงร้องขาดเป็นห้วงๆ เมื่อร่างกายราวกับโดนดูดพลังออกไปหมด เสียงของหล่อนเริ่มโหยเหมือนคนอ่อนแรง หน้าอกถูกนวดเฟ้นอย่างไร้ความปราณี อยากจะผลักไสเขาให้ออกห่างจากร่างกายหล่อน แต่หล่อนรู้สึกวูบวาบเหมือนเส้นเลือดในเรือนกายร้อนชา ราวกับจะแผดเผาร่างหล่อน จนไม่มีเรี่ยวแรง แม้แต่จะผลักเขาให้ออกห่าง มีเพียงดวงตาหวานที่คราคร่ำไปด้วยรอยน้ำตา ฟ้องว่าหล่อนเจ็บจากการโดนเขาสัมผัสเนื้อตัวหล่อนอย่างรุนแรง มาโคเหลือบสายตาสีเหล้ามองหล่อน ใจแข็งแกร่งอ่อนยวบสงสารขึ้นมา แต่มันคงจะเป็นไปไม่ได้ หากเขาจะหยุดเกมรักที่กำลังเริ่มขึ้นด้วยความปรารถนาที่ซุกซ่อนอยู่ในใจ น้ำตาหยุดฉันไม่ได้หรอกลูกชุบ ฉันจะหยุดก็ต่อเมื่อเราเจอสวรรค์แล้วเท่านั้น เสียงผ้าแหบกระซิบ ละสายตาจากดวงหน้าหวานที่คลาคล่ำไปด้วยน้ำหยาดใสๆ มองเขาด้วยแววตาสั่นสะท้านตัดพ้อ ริมฝีปากอิ่มบวมจากการบดขยี้ไม่ปราณี เม้มเป็นเส้นตรง ผมเผ้ายุ่งเหยิง แต่มันช่างเซ็กซี่เหลือร้ายในสายตามาโค ยามหล่อนขยับตัวหายใจ ยิ่งทำให้มาโคฮึกเหิม ประเคนอุ้งปากร้อน สะดูดดึงความอวบอัดของหล่อนอย่างสำราญใจ จนบัวบูชาต้านทานไม่ไหว สมองหญิงสาวพร่าเรือน ไม่รับรู้อะไรนอกจากสัมผัสจากนิ้วมือและปลายลิ้นของเขา ลมหายใจหอบสะท้าน ต้องปล่อยออกมาอย่างหนัก ยามฝ่ามือใหญ่กอบกุมทรวงสร่างเป็นเจ้าของ ฝ่ามือน้อยของหญิงสาวที่ต่อต้านในคราแรกอ่อนระทวย เมื่อมาโคประเคนลิ้นร้อน ลิ้มลองร่างกายของหล่อนราวกับเป็นขนมหวานชั้นเลิศ ไม่มีส่วนไหนในร่างกายสาวที่มาโคไม่พึงใจ ดวงตาสีเหล้ากวาดชื่นชมเรือนร่างบาง ด้วยหัวใจเต้นแรง ร่างของหล่อนงามราวประติมากรรมที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้น หล่อนสวยและดึงดูดเร้าอารมณ์เขาได้มากมาย จนยอมไม่ได้หากหล่อนต้องตกเป็นของคนอื่น แม้ความรักเขาจะไม่เคยมอบให้หล่อน แต่ความสวยงามสมบูรณ์แบบอย่างหาใครเปรียบไม่ได้เช่นหล่อน เขาก็ไม่มีวันปล่อยหล่อนไปให้เป็นผู้หญิงของใครทั้งนั้น หล่อนต้องอยู่บำเรอร่างสวยงามเช่นนี้ให้เขาคนเดียว จบตอน